เอ๊ะ ว่าแต่ถุงยางเจมหายไปไหน เดี๋ยวขอไปหาถุงยางกันนะแป๊บนึงนะเจอแล้วนะครับทุกคนห้ามหายเด็ดขาดถุงยางของเราเอ้ย <laughs> ต้องพูดว่าถุงใส่ยาง
Kiss the good life, good, good, good. Kiss the good life. Kiss the good life, good, good, good. Kiss the good life.
ในเมื่อเราจะต้องมาบลืนไปทั้งหมด 3 เดือนหลังผ่าตัดเพื่อให้ขากรรไกรเราไม่กระทบกระเทือนแล้วเนี่ยเราก็จะมาทดสอบว่าเส้นอะไรที่เราจะมาบลืน <laughs> ภาษาเหนือวรรณคำมาบลืนก็คือกินแบบไม่เคี้ยวครับทุกคน เส้นไหนที่เรากินแบบไม่เคี้ยวง่ายที่สุดเดี๋ยวเส้นแรกเราจะมาลองเส้น วุ้นเส้นนะครับ ทอดนี่แหละ สุขใดเล่าจะเท่ากินหมูกระทะบนดอยดูซิว่าวุ้นเส้นจะมีความยากลำบากไหม แต่ก็ห้ามลวกเร็วเกินนะถ้าลวกอุ้มแล้วอะแต่ถ้าลวกไวเกินเนี่ยมันก็จะแข็งกลืนไม่ได้อีก กลืนไม่ลง ลวกน้อยไปมันยังแข็งอยู่ ต้องลวกนานๆหน่อย <laughs> มาดูที่เส้นมาม่าจะบอกว่ามาม่าที่ครูโรตีเนี่ยอร่อยมากน้ำดูโอ้โหข้นมาก สุดยอดก่อนจะมาที่เส้นโอ้โหดูน้ำข้นมากเลยน้ำข้นมาก ได้อยู่แต่ต้องซดน้ำตาม เส้นใหญ่นะครับน่าจะกินง่ายคล่องคอนะทุกคน ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดฮะอ๋อเส้นจันทร์ ก็ดูคล่องอยู่เหมือนกันนะ ยากอยู่ เพราะมันไม่ได้อยู่ในน้ำมันก็เลยไม่มีความลื่นคอ มาต่อกันที่เส้นเล็กนะครับโอ้ ดูท่าจะคล่องคลออยู่นะเพราะมัน ดูนุ่มต้องกินเขาเรียกว่าอะไรนะลองแรงกับน้ำด้วย เส้นเล็กกินง่ายไม่แพ้เส้นใหญ่เลยเส้นหมี่กรอบนะครับ น่าจะกินไม่ได้ ไม่ได้ ช่วงนี้เจมจะมาเดินเร็วทุกวันเลยนะครับทุกคนเพราะว่า ตั้งแต่ช่วงเรากินอะไรไม่ได้นะน้ำหนักเราลดไป10 กิโล ตัวเราเลยเหี่ยวมากก็เลยจะต้องมาออกกำลังกายให้มัน firm หน่อย กางเกงตลกนิดนึงนะครับเพราะตอนแรกไม่คิดว่าจะถ่ายคลิป <laughs> แล้วจะบอกว่าเจมส์ชอบร้องเพลงในฟิตเนสมากเสียงก้องแล้วมันเพราะมากทุกคน ร้องนะ ถ้าบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม นี่ก็คือเคล็ดลับของการฝึกอ้าปากของเจมส์นะครับทุกคนนะฮะร้องเพลง <laughs> อีกอย่างก็คือการกินนะฮะพยายามอ้าปากกิน มันก็เลย อาหารได้เยอะเส้นหมี่เหลืองนะครับ กินได้แต่คือไม่รับรู้อะไรเลยนะ คือกินไปเลยอ่ะไม่รับรู้แบบไม่สามารถเอาลิ้นดุนอะไรมาลองกันที่เส้นราเมงกันบ้างนะฮะ เหมือนเส้นหมี่เหลืองเลยแต่เป็นเส้นหมี่เหลืองที่บวมๆหน่อย สะดวก อร่อย เส้นข้าวซอยนะครับ เหมือนเส้นราเมงเมื่อวานเลยแต่ว่าจะแบนกว่า กินง่ายอยู่ มาลองที่เส้นสปาเกตตี้นะฮะเส้นดูเหมือนเส้นราเมงเลยนะทุกคน กินง่ายกว่าเส้น อะไรอ่ะเส้นผัดไทยเมื่อวานอีก อะไรที่มันชุ่มฉ่ำแบบนี้มันจะแบบกินง่ายทุกคนเส้นขนมจีนนะครับ มันผสมกับ ขนมจีนลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยอ่ะ หลังกินข้าวเสร็จทุกมื้อก็ต้องมาแปรงฟันแล้วก็เกี่ยวยางนะครับห้ามหายเด็ดขาดเพราะว่าต้องใส่ตลอดเวลายกเว้นตอนกินข้าวแล้วก็แปรงฟันนะครับที่คลิปก่อนหมอบอกไปว่าหลังผ่าตัดฟันเราจะเคลื่อนที่เร็วมากเพราะฉะนั้นต้องรีบใส่ยางถ้าไม่ใส่ยางเลย4 เดือนไปเนี่ยเกี่ยวแล้วฟันจะเคลื่อนช้าแล้วจะทำให้การจัดฟันของเรามันช้าลงหมอบอกว่าเนี่ยฟันตรงเนี้ยหลังใส่แล้วจะ ไม่กี่วันก็ติดละสรุปคืนเดียวครับทุกคนหลังใส่ยางเสร็จคืนเดียวฟันตรงนี้เคลื่อนติดเลยอ่ะช่วงนี้จะบอกว่าแปรงฟันนะ เสียวแถวๆฟันล่างแถวเนี้ยเยอะมากไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรแล้วตอนทาครีมนะคน ตอนลูบผ่านตรงเนี้ย เสียวแบบจี๊ดเข้าไปเลยเสียวเหมือนเสียวฟันอะหรือว่าแค่เคาะแบบนี้ เนี่ยเคาะแบบเนี้ยเสียวแบบจี๊ดจี๊ดจี๊ดเข้าไปเหมือนตอนเราแบบ โดนน้ำแข็งหรือกินของเย็นๆนะเสียวแบบจี๊ดเข้าไปเลย จะบอกว่าตอนนี้เจมใส่ยางได้เร็วขึ้นมากทุกคนซึ่งการใส่ยางของเจมอาจจะใส่แบบนี้นะ สีน้ำเงินนี่ก็คือสีของยางจะสอนเลยวิธีใส่ง่ายๆแล้วมันไม่ดีดปากไม่กระเด็นนะใส่เข้าไปที่ซี่สุดท้ายจับแบบนี้นะ จับข้างเอา ดึงยางขึ้นมาในแนวทแยงแบบนี้ ดึงให้เป็นรูปสามเหลี่ยมลงมาที่ฟันด้านล่างนี้ ก็ดึงสามเหลี่ยมให้เป็นสี่เหลี่ยมโดยดึงมาที่ฟันหลัง เรียบร้อยข้างในต่อไป สีซี่ข้างหน้าก็คือล่างสองบนสองเนาะอันนี้ใส่ง่ายครับ ดึงยางนี้เลย ใส่สองซี่บนก่อน ลงมาข้างล่าง แล้วก็ดึงเข้าไป เรียบร้อย แล้วก็ใส่ข้างก็เสร็จละ ไปเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกเลยฮะ เรามาดูก่อนว่าสิ่งที่เราอยากรู้ตั้งแต่ก่อนจัดฟันว่าสอเสือของเราพูดดีขึ้นไหมเจมมีปัญหากับสอเสือตั้งแต่ตอนเด็กครับเพราะว่าเมื่อก่อนตอนม.ปลายเราไปประกวดเพลงพระราชนิพนธ์แล้วเราร้องสอเสือไม่ได้ เราก็เลยจะพยายามหลีกเลี่ยงเพลงที่มีสอเสือไว้และเมื่อก่อนเราก็ร้องสอเสือเป็นประมาณนี้นะทุกคนลองฟัง
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
ยังไม่สอเสือมันจะมีลมออกมาข้างปากนิดนึงจะถอดยางออกแต่ก็ขี้เกียจใส่ใหม่ขอถอดแป๊บนึงเนาะเพื่อสอเสือที่ดีที่สุดเดี๋ยวใส่ใหม่
สุดขอบฟ้าที่ไกล
วันนี้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล ลองดูอีกคลิปหนึ่งที่เจมร้องและมีสอเสือไว้นะครับ
เติบโตมากี่สิบปีที่ผ่าน ภาพที่เห็นคือท่านทำงานทุกวัน
ไม่มีครับ <laughs> พูดสอเสือนิดเดียวเราจะใช้เพลงในการตัดสินเลยแล้วกันนะครับก็คือเพลง ของบิลกินเพราะสอเสือเยอะมากสิ่ง ต่างๆที่ทำลงไป ที่เคยทำให้เธอเสียใจ และทำให้มีน้ำตา You are my everything ใจ ยังรอเธอ เสมอไป ไม่ได้ร้องเพลงนานแล้วคือเสียงไม่มีแรงเลยฮะเรามาอัปเดตอาการชาของเรากันต่อดีกว่าทุกคนจะรู้สึกว่าอ้าวเจมส์ นอกเรื่อง ตรงนี้เนี่ย รู้สึกหมดแล้วนะฮะแต่ยังมีอาการตึงๆแถวนี้นิดเดียวตึงนะไม่ได้แบบไม่รู้สึกนะ ตึงนิดเดียวเพราะว่าซิลิโคนเราอยู่แถวนี้เนาะ ซิลิโคนเสริมใต้ตาบางคน รู้สึก 90% ละ 95 เลยแล้วกัน รู้สึกอะรู้สึกเลยปกติ ทุกอย่างปกติยกเว้นแถวนี้นะฮะ อันนี้ รู้สึก 30% ปากก็รู้สึก 30% จากที่แบบไม่รู้สึกเลยสักนิดนะทุกคนแต่ตอนนี้ปัญหาก็อย่างเจมบอกอะ เนี่ยถ้าเคาะแรงๆไว้เนี่ย จี๊ดเข้าไปข้างในเหมือนอาการเหมือนเสียวฟันอะตอนนี้ก็รู้สึกว่าปากบนก็ยุบแล้วแต่แก้มดูทุกคนตอนยิ้มนะ แก้มขึ้นเยอะมากเลยทำไงดีอะแล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือ จมูกระบานขึ้นนิดนึงครับ จากจมูกเมื่อก่อน รู้สึกเองนะว่ามันบานขึ้น ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันเดี๋ยวว่ามีอะไรจะมาอัปเดตต่อนะ